โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Final นะครับผมเป็นเกมที่อยู่ในช่วงกระแสดีมากนะในตอนนี้ผมทั้งที่ตัวเกมเนี่ยยังไม่เป็นตัวเกมจริงนะครับผมยังอยู่ในช่วงเบต้านะครับก็ บอกเลยว่าหลังจากได้ลองเล่นไป 1 วันก่อนหน้านี้นะผมรู้สึกว่าสนุกมากนะครับผมแต่ว่า ยัง control ได้ไม่เก่งพอนะครับวันนี้ก็เลย จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันว่ามันสนุกยังไงนะครับผม ขออนุญาตไป quick play กันเลยนะครับผมชอบโหมดนี้มากเลย Bank It นะฮะ มันเป็นการที่ นะครับผมทั้ง 4 ทีมเนี่ยครับจะต้องแย่งกันเอาเงินนะเข้าตู้ ATM นะครับผมขออนุญาตเรียกเจ้าตู้นั้นตู้ ATM ก็แล้วกันนะครับผมทีมใดที่เอาเงินเข้าตู้ถึง 40,000 ก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมมีมาในสายปืนกลเบานะฮะผมมองว่ามันน่าเล่นดีนะฮะ ปกติผมเล่นเป็นเนี่ย medium นะแต่ว่าไม่ได้เซตไว้เยอะครับก็เลยลองเล่นเป็นตัวนี้กันนะฮะ skill จะเป็น grappling นะครับ grappling hook นะฮะก็ ใช้ move ได้นะผม
Now, the Overdogs,
น่าจะถนัดตัว
the Boundless,
move มากกว่าเนี่ยก็เลยลองเล่นดูนะ
the Tough Shells, and finally, the Kingfish.
The King Face
The arena is loaded. Buckle up.
พร้อมแล้วทุกคนนะฮะพี่หมีนำทัพ ลุย นั่นแหละครับผม มันต้องมี skill เยอะอยู่นะฮะ
It's a coin collector's dream here at Bankit.
อันนี้ผมตั้งค่าประมาณนึงนะฮะ ยังตั้ง
Contestants will hit our vaults or pick up coins dropped by eliminated opponents and then deposit them.
ได้ไม่เต็มนะ เนื่องจากเล่นไปนิดเดียว เท่านั้นนะ รับเมื่อวาน เปิดเลยฮะ โอ้โหวิ่งมาถึงก็โดนเลย
There it is, our first elimination of the match.
Get ready for some heart-pounding action.
แรกๆตายไม่เป็นไรครับทีมไว้ได้ครับเพราะว่าเงินยังไม่เกิดนะครับ อันนี้เราให้เขาเก็บจากตัวเราไปก่อนนะ น่าจะศพละ 1,000 นะแล้วก็จะมีเกิดตามแมปก็จะเป็นตามจำนวนเงินที่ขึ้นให้
Following an elimination over there, some coins are up for grabs.
เห็นเลยครับ เนี่ย 3,000 นะตรงนี้
An awkward moment for the Kingfish.
ไป
Team wiped.
ต้องเล่นดีๆแล้วเพื่อนเราต้องเล่นดีๆแล้ว
Enemy contestant.
อัดเข้าไปเพื่อน เราต้องแย่ง 3,000 ก่อนแล้วเปล่าวะ ไม่คนเอาอยู่ครับผมสโมกไปก่อน
Frag grenade out.
โอ้โห
A new vault. Our contestants better not leave that unattended for too long.
ได้เลยครับแบบนี้ เลือดน้อยกว่าแม่ง
The contestant is down.
เอ้ ยปืนมัน heavy ครับ
Their coins are up for grabs in banking.
One contestant left for the Overdogs.
ตัวนี้จะถึก กว่า นะ
Not sure if it's a good time for them to play dead.
10,000 ด้วยนะนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวเออสวย ต้องเก็บอีกตัว ปล่อยให้เขาโดดได้ ทุบเลยฮะทุบตรงนี้ครับ ทุบตรงนี้แล้วก็ต้องเล่นครับ ตรงนู้นไปแล้วฮะ 10,000 หมดอย่างไวครับกระสุนนะ ไปกัน ไปเหมือนกันมาดิ
Is down, leaving behind their unbanked coins.
โอ้โห ได้เขาก็ตายครับแต่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่โอเค มันจะมาเรื่อยน่าจะมาเรื่อย นี่ผมไม่เข้าใจคนเล่นปืนไฟนะมันเล่นยังไงวะ จะเป็นพวกเฮฟวี่นะครับเลือดจะเยอะกว่า ของเราเนี่ยจะเลือดแค่150เป็น grappling hook
Throwing smoke grenade.
smoke ไปแล้วทางนี้ออกได้ ไปเพื่อนนายมี 7,000
A team wipe mishap for the Overdogs.
โอ้ล่วงอีกแล้ว
Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
โอ้ใจเย็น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 โอ้
The Overdogs are back in the arena, folks.
ปัดไป มุกกระเด็ด
Down goes a contestant. Their lost coins are now up for the taking.
ตีกันตีกัน ดีก่อนครับดีกัน ยังไม่ตายครับเรายังไม่ตาย เหมือนกล้องกำลังจะเกิดนะตรงนี้ 5,000นะ
Special delivery.
เอาเบิดไป โอ้ยไปเลย ไปก่อนหนี ถูกแล้วหนีครับ
Oh, one member of the Overdogs is jingling louder than a cash register.
เอ้า ไม่ได้เอามากดผิด
They've become a moving treasure trove and a potential jackpot for rivals.
แต่มันตายอยู่ดีครับ ปัญหาคือกลับไปไงวะอ๋อกลับทางนี้ฮะ แตก
A new vault in the arena, the ultimate omen of mayhem here at the finals.
สโมกกัน smoke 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 ไปแล้ว
Great cloud out.
เก็บมา 12,000
Just a single contestant still standing for the Boundless.
แต่ฉันหาทางไปไม่ได้
A contestant is down. Let's see who dives in for their coins.
ฉันสื่อสมุกอยู่ โอ้แม่งต้องไปทางนู้นว่ะ ขอวิ่งอ้อมขอวิ่งอ้อม ทางไหนวะเนี่ย ขอวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมา15 วิทันปะวะ
A contestant is down. Let's see who'll pick up their coins.
รอแถวนี้แล้วกัน 9 8 7
Looks like a team wipeout for the Tough Shells.
6 5 4 3 2 1
Creating a smoke screen.
เฮ้ยใส่ไม่ทัน เพชรปีครับ
A long-awaited return to the arena for the Tough Shells.
มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็นนะสายพิวครับ ใส่ครับ เรียบร้อย ทำเพื่อ ทีม
Just what the doctor ordered. Another vault.
กูทำเพื่อทีมแล้ว มึงทำอะไรมึงก็ทำเลย มึงทำเพื่อ ทีม
Coins have scattered as a contestant is eliminated.
แม่งซัดกัน เยอะครับแม่งซัด
The last contestant for the Boundless is in survival mode now.
เยอะ ซัดกันเยอะ เหรอซัดกันเยอะเหรอ
No pressure there.
ซัดไป ซัดไป กระสุนหมด แฟด กูเปิดกูเปิดกูเปิด แฟด
A contestant just got eliminated and their coins can be retrieved.
แฟด แฟดตรงไหนไม่รู้กูแฟด เก็บ แคปปิ้ง แคปปิ้งฮุก ไปแล้ว ไม่ใช่สายบวกครับ แถวนี้ฮะแถวนี้ฮะ แม่งสายกูตรงเพื่อนกูเนี่ยแหละ
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
เอาผมไม่รู้ใครตายห่าเลย
A contestant is down and their coins scattered.
โอ้ยยังตามมาทันอีก โอ้เราระดับ2เอาโหผมแม่งเอาตังค์ไปใส่อยู่คนเดียว 12,000
Tough shells are now just a single tough shell. One contestant left.
สีชมพูแม่งไม่มีคนไล่ฆ่าเลยเว้ย คือเพื่อนเรารู้หรือเปล่าว่าต้องเอาเงินไปใส่ตู้อะ
A contestant has been eliminated and their coins have spilled.
ขึ้นมาแม่งปลาแม่งเลย เอาโดนครับ
An early predictor of chaos in the arena as we have a new vault.
เอา ตาย แม่งหล่นลงไปก็ตายอยู่ดี ไง เจอไฟเผาตายอยู่ดี เครื่องยิงลูกระเบิดได้เลยผมไม่ใช่อ๋อมีที่ป้องกัน แต่ถามว่าป้องกันแล้วอะไรวะ
That's a blow to the tough shells.
เนี่ยนายได้มา 6,000นายต้องเอาไปใส่
Team wiped.
They tried to clam up the competition but ended up getting shucked.
เพื่อนไปใส่ จริงๆมันต้องเล่นเป็นทีมแต่วันนี้ว่า
We've got an elimination.
เล่นคนเดียวมันอย่างเงี้ย
Let's see who scoops up those coins.
รู้สึกอย่างนี้แหละ ทีมนู้นแม่งเก็บไป
The tough shells are coming back out of their shells.
10,000 กว่านะบอกเลย
Team respawn.
แอปตัน โอ้โห half time ครับ
At the halfway point, our contestants are transcending realities, much like our sponsor, Isolt.
ไปไหนวะ
And now Lone Wolf is trying to keep the Overdog safe from a full team wipe.
The spoils of a downed contestant are up for grabs.
โอ้โหไม่ตายโอเค
Claim them.
ตายอยู่ เพื่อนเราเล่นไม่เป็นเว้ย ตั้ม คือเพื่อนเราแม่งไม่กล้าแบบเข้าไปเอาตังค์เลยเอาจริง
And just like that, a new vault has appeared in the arena.
เนี่ยตรงนี้ก็มีตังค์
We've got a deposit in the books from the Tough Shells.
ตั้ง 8,000 ตรงนี้มีตั้ง7,000แล้วยัง แล้วใส่ดิ เออ 4,000โอเค ไปหาตังค์กันเพื่อน
A contestant just lost their coins after an elimination.
ผมรู้ละตรงนี้มี1,000ครับ10,000ฮะ เราจะซัดกันนัวครับ เราจะซัดกันนัวตรงนี้
A new vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
ได้มา1,000ได้มา1,000ไม่พอว่ะ
A contestant is eliminated and unbanked coins are left behind.
ต้องอยู่ให้เพื่อนเกิดอยู่เพื่อนเกิด
Misfortune for the Boundless. Team wiped.
They're in a bind now, Scotty.
The Boundless are back. Team respawned.
ใจเย็นใจเย็น จะตายกูจะตาย จะตายกูจะตาย ไม่ตายโอ้โห
Tiny treasures make big measures. Deposit by the Kingfish.
เชื่อไหมทีมกูไม่มีตัวเก็บตังค์ เอ้ย ไม่มีใครเก็บตังค์เลยเพื่อน
There's a new vault to fight for in the arena. The Overdogs are close to being wiped. Just one contestant still fighting out there.
สีชมพูไม่เอาเงินไปใส่กับชนะครับ เนี่ยเราแม่งมาซัดกันเองอยู่นี่
Down for the count, a contestant's coins are up for the banking.
อ้าวชิป หาย ตกตาย
A bit of virtual catastrophe for the Boundless. Team wiped.
There.
ไม่ได้เซตมา มีแค่นี้ <laughs> คือแบบสายนี้มันแบ่งเป็นสายนะ light medium และ heavy ไง แล้วผมก็
Here we go! The Steamrollers,
ไม่ได้เซตปืนเยอะด้วย
the Shock and Awe,
แต่ heavy คือมันถึกกว่า
the Big Splash, and finally,
นะครับ ส่วนไอ้เจ้า
the Retros.
สาย light เนี่ยที่ผมเล่น เนี่ยก็จะพิ้วนะฮะจะมี
And they are off!
skill พิ้วๆนะฮะ แบ่งกันเป็นแบบนั้นนะครับ ไป ได้เวลาขโมยตังค์ ผมจะเล่นเป็นสายไปเอาตังค์นะครับ
Welcome to Bank It.
แล้วก็เอา
Expect to see vaults cracking open and downed opponents scattering their coins for others to pick up and deposit.
กลับเข้า ให้ทีมนะครับ เพราะเพื่อนเราส่วนใหญ่มันจะเป็น defender รอบแรก 3,000 ครับผม จริงๆผม เน้นยิงคนตายมากกว่านะจริงๆนะ นี่โยนไปเล่น โยนไปเล่นนะ ข้างในครับ
We've got our first elimination of the match.
ข้างในครับ ปลาออก หมด
Our teams are finally getting acquainted.
เข้ามาข้างใน
Peacetime is over, folks. The Big Splash are in a tough spot.
เดี๋ยวใจเย็น
They are down to just one contestant.
หนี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 
A contestant is down, leaving behind their unbanked coins.
โอ้ โหโดนตี เบื่อจริงพวกใช้ดาบเนี่ย ต้องให้เพื่อนเราเลือดรอดก่อน นะโอ้โหแรงแรงแรง
Team wipe calamity for the Big Splash.
ปืนนี้แรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเกิดกดเกิดเองได้ครับ ต้องทุบ หมาแล้ว ช่วยช่วยช่วย เอาไป ตาย
I love the smell of a fresh vault in the arena.
จะไม่ตายเหรอ โอ้โห
The Big Splash are back!
ตัวมึงตั้งใหญ่
Oh, there's been a deposit, folks.
เอาละทีม เราตายหมดนะทีมนู้นใส่ไปแล้ว
Change for the steam.
3,000 นะ ผมต้องเล่นกับเชือกบ่อยๆว่ะจริงๆนะ ตายห่า ยิงไปชุดแรกครับ ชุดนี้ได้ครับ ใส่เลยครับ 7,000 ครับ เคลียร์ไปก่อนครับเคลียร์ตังค์ออกจากตัวก่อนไหมครับ
The Retros will need to come back from that wipeout.
Scotty, they'll want to do a retrospective on that play.
น่าจะข้างบนแล้ว
Down for the count, a contestant's coins are up for the banking.
เยอะดีครับชอบ โดน detect โดดใส่เลยโดน detect เหรอ 3,000 ครับ 3,000 ก็ใส่ฮะ20 กว่าวิก็ใส่ทันฮะ 3,000 ก็ใส่ครับตังค์นะครับตังค์ทั้งนั้นครับ เอาไปอีก 3,000 จ้าเพื่อน
And just like that, a new vault has appeared in the arena.
จะไป ไหนอะ
The Steamrollers have lost all but one contestant.
ไปไหนอะ
Let's see whether they adopt a more defensive strategy.
โอ้โห โคตร safe อะ มัน save ตัวถือตังค์ชิบหาย
Drip drop! The Retros don't stop! That's a deposit.
รู้แหละผมใส่ไป 3,000 ปี 10,000 ไก่ 7,000 นะ น่าจะผมคนเดียวเลยนะใส่ตังค์เนี่ย 10,000 นะ ที่เหลือโดนนะโดน damage นะ
Team Wipe Calamity for the Shock and Awe.
เดี๋ยวต้องไป ยุ่งกับเขาครับ นี้ ตรงนี้ก็ได้นะ 5,000 ใกล้ๆเลย
The Shock and Awe just made their return to the arena.
เนี่ยเปิดแม่งเงี้ย ค่อยเคลียร์ครับ นี่เข้าได้
A contestant is down and their coins scattered.
ฝังแม่งให้หมด เนี่ยแล้วก็เปิด
Sending a frag. Sending a frag.
เอาไม่พังชิบหายแล้ว นี่รอนี่ครับ ต้อง โอ้ย ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย
Oh, a new vault! This is going to get very interesting very fast.
A contestant just lost their coins after an elimination.
โอ้ย ดึงตัวเองแม่งอ่ะ เปิด
The Shock and Awe are depending on their last member to keep them in the game.
แฟดครับ แฟด
The Shock and Awe will need to reboot.
คนอยู่ ข้างบน แฟดแบน
That probably shook them up a bit.
Right you are.
โอ้โหยังตายอยู่ดีว่ะแม่งรอเลย
Oh, look! A new vault is ready to be opened.
คืออีกคนหนึ่งแม่งแบบ defensive ก็ไม่มาเลยโอ้โหโอ
Following an elimination out there, some coins are up for grabs.
เค RPG ไปแล้วตอนนี้พี่แก
Throwing a
จริงๆก็ไม่ควรหันกลับไปนะจริงๆนะ ตัวเองถือตังค์แล้ว
Special delivery.
ถือตังค์แล้วไปครับ ไม่ต้องสนครับ ไม่ต้องสนครับถือตังค์แล้วไปครับ จะมีคนมาเรื่อยๆครับ แค่ถือตังค์แล้วก็
Coins banked! The Steamrollers just scored!
ไปซะ จบครับ ผมเห็นนะเห็นนะ เอาจริงๆ 3 2 1ไม่ทันครับ
The Retros are in a vulnerable position with only one contestant remaining.
ต้อง ไปไกล ไปไกลเว้ย
And there's another vault available for our cash-hungry teams.
ไปแล้ว
Down goes a contestant. Their lost coins are now up for the taking.
ถือแล้วกูวิ่ง ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไป
The Steamrollers will need to try again.
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไปนู่นเลย
The Steamrollers are back and ready to avenge that team wipe.
โอ้โห
A contestant has been eliminated and their coins have spilled.
ทั้งทีมแม่ง ผม
There's a new vault to fight for in the arena.
เอานิดนึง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  เขารอตังค์ละคุณต้องกดตังค์ใส่ โหลดเลยโหลดเลย มึงก็สโมกสิ
A contestant just got eliminated and their coins can be retrieved.
เดี๋ยว แตกแน่ ว่า เรียบร้อยดิ
Game time. The tension is rising by the minute.
ได้1,000ใส่ได้ ไม่ใส่ด้วย เปิดเองไงวะ
Uh-oh, only one contestant left for the Retros.
มันจะ ลุ้นมันฮะ เกิดมาเกิดมาเกิดมาเล่นกันก่อน จำนวนมีตั้ง 9,000 นะ 10,000 1,000 นี่หว่า
A new vault in the arena, the ultimate omen of mayhem here at the finals.
โอ้ โคตรเกลียดเลย ไอ้พวกแบบ wind walk
Coins have scattered as a contestant is eliminated.
support เพื่อนเนี่ย มาดูเพื่อนผมอะ เลือดแทบไม่มีอะวิ่งเข้าไปใส่เขาโอ้โหจ่อหลังยิงอะยังไม่แตกอีกนะโอ้โห ทุบเถอะขนาดนี้ โอ้โหเหมือนกูเล่นเต็มที่มากเลยพยายาม แต่ตัวนั้นเกิดเฉยเกิดมาแล้วยิงค้าง เรานำอยู่นะแต่ว่า ต้องฆ่าเขาอยู่ดี
A contestant with a lot of coins just became a lot less liquid. They've been eliminated.
8,000 8,000 ชนะเลยไหมไม่ แต่ก็น่าสนใจ
A team wipe mishap for the Retros.
โอ้โหเป็น แบ่งกันไปไว้ ถือ5,000
The Retros are back. Coins banked by the steamrollers.
โดนดิมึงอะ โอ้ย
Barricade deployed.
มีเพื่อน10 วิ10 วิ ยิงไม่ตายจริงดิ
I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
ต้องเกิดต้องเกิดต้องเกิดต้อง เกิดช่วยเพื่อนต้องเกิดช่วยเพื่อน
Spoils of a downed contestant are up for grabs. Who'll claim them?
The last member of the Shock and Awe needs to be shockproof to avoid a team wipe.
Special delivery.
ไม่กดฮะ โอ้โห17,000อยู่นี่ แพ้ละ
Ouch! Contestant down and unbanked coins spilled. Scanning that area.